สวัสดีค่ะ พบกับช่องพิมมี่ and น้องเพชรแฟมิลี่เกงนะคะเมียว ตอนนี้เราจะมาสอนท่องแม่สคูณแม่2ถึงแม่5กันนะคะ มาดูกัน เลย ไปกัน 3 1 3 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 1 0 2 6 1 2 2 7 1 4 2 8 1 6 2 9 1 8 2 10 2 0 2 11 2 2 2 2 2 4
อืม
มาดูกันว่าถูกไหม แม่3 เงา3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 1 2 3 5 1 5 3 6 1 8 3 7 2 1 3 8 2 4 3 9 2 7 30 30 31 3 3 3 2 6 0ใหญ่
32
6
3
6
32เลย
3 6
ตอบมั่นใจหน่อย
32 3 6
อ่า ต่อไป
4 1 4 4 2 4 1 4 4 2 8 4 3 1 2 4 4 1 6 4 5 2 0 4 6 2 4 4 7 2 8 4 8 3 2 4 9 3 6 4 10 4 0 41 44 42 48
ต่อไป แม่ห้า
5 4ไม่เห็น 4
อ่า
5 1 5 5 2 1 0 5 3 1 5 5 4 2 0 5 5 2 5 5 6 3 0 5 7 3 5 5 8 4 0 5 9 4 5 50 50 51 55 52 6 0
จบแล้วบ๊ายบายก่อน
อ้าว บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บาย บาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ ไปแล้ว